ดีค่ะเด็กๆ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับครูติ๊ดและคุณครูอายอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอาชีพกันต่อนะคะ คุณครูอาย
หลังจากที่เด็กๆนะคะได้รู้จักอาชีพต่างๆไปแล้ว รู้จักเครื่องแบบและอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพนั้นๆไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรอะครูติ๊บ
เราจะมาเรียนรู้ว่าอาชีพแต่ละอาชีพเขามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง และสถานที่ทำงานของเขาอยู่ที่ไหนกันค่ะคุณครูอาย
เรามาเริ่มกับอาชีพแรกเลย เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณครูอายมีอาชีพอะไร โอ้โห หลายคนรู้อยู่แล้ว แล้วรู้ไหมว่าทำงานที่ไหน ใครรู้บ้างว่าอาชีพคุณครูทำงานที่ไหนคะ ถูกต้องที่โรงเรียนนะคะ คุณครูมีหน้าที่ให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ และยังสั่งสอนในเรื่องของการเป็นคนดี อบรมสั่งสอนให้เด็กๆเป็นคนดีและให้ความรู้ด้วย ที่ทำงานของคุณครูก็คือที่โรงเรียน
ค่ะอาชีพต่อไปนะคะก็อาชีพคุณหมอนะคะหรืออาชีพแพทย์นั่นเองนะคะซึ่งคุณหมอนะคะก็จะมีหลากหลายหน้าที่เลยนะคะเพราะคุณหมอเนี่ยสามารถแยกได้ว่าเป็นคุณหมอรักษาโรคอะไรนะคะหรือดูแลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะเช่นคุณหมอฟันนะคะหรือทันตแพทย์นะคะคุณหมอรักษาโรคทั่วไปนะคะหรือแม้แต่คุณหมอรักษาสัตว์นะคะก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะอยู่ที่ว่าคุณหมอนั้นมีความเฉพาะทางด้านใดนะคะหน้าที่ของคุณหมอทำอะไรคะเด็กๆใช่แล้วคุณครูติ๊กบอกไปแล้วนะคะว่าหน้าที่ของคุณหมอก็คือดูแลรักษานะคะผู้ที่เจ็บป่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคนหรือจะเป็นสัตว์หรือเราปวดฟันเราก็จะต้องคุณหมอก็จะช่วยดูแลเรานะคะและสถานที่ทำงานของคุณหมอนะคะเด็กๆอยู่ที่ไหน ใช่แล้วค่ะสถานที่ทำงานของคุณหมอก็คืออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะหรือคุณหมอบางท่านอาจจะมีคลินิกเป็นของตัวเองนะคะเช่นคุณหมอที่ดูแลรักษาสัตว์นะคะก็จะเปิดคลินิกนะคะแล้วเราก็พาน้องหมาน้องแมวของเรานะคะไปหาคุณหมอที่คลินิกค่ะ
ต่อมานะคะที่ทำงานที่เดียวกับโรงพยาบาลกับคุณหมอเลยคือใครคะอาชีพอะไรเอ่ยถูกต้องนะคะคุณพยาบาลนั่นเองนะคะคุณพยาบาลมีหน้าที่เป็นผู้ช่วยคุณหมอช่วยดูแลคนป่วยช่วยหยิบจับสิ่งของเวลาคุณหมอต้องการอะไรหรือแม้กระทั่งเรียกคนไข้ดูแฟ้มประวัติคนไข้นะคะและที่ทำงานของคุณพยาบาลก็คือโรงพยาบาลเหมือนกันค่ะ
ค่ะอาชีพต่อมานะคะสวัสดีครับ ผม นายตำรวจ อาชีพตำรวจนั่นเองนะคะอาชีพคุณตำรวจนะคะมีหน้าที่ทำอะไรคะเด็กๆมีหน้าที่ดูแลรักษากฎหมายนะคะให้เรานะคะให้ประชาชนทุกคนนะคะ ทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีที่ดีไม่ทำผิดกฎหมายนะคะเมื่อใครทำผิดกฎหมายนะคะคุณตำรวจก็จะไป เขาเรียกว่าไปจับกุมนะคะ ก็เรียกมาที่ไหนคะเด็กๆ พาตัวมาที่สถานีตำรวจนั่นเองนะคะ มาเทียบปรับมาแจ้งข้อหานะคะ ว่าคุณทำผิดข้อหาอะไรนะคะ ถ้าเราเป็นข้อหาที่ไม่ร้ายแรงก็อาจจะถูกปรับนะคะ แต่ถ้าเป็นข้อหาที่ร้ายแรงก็อาจจะต้องมีการส่งตัวขึ้นศาลนะคะ มีการจับกุมต้องถูกลงโทษนะคะ หากทำผิดนะคะ
ต่อมานะคะ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่หลายๆ คนอยากเป็นเหมือนกันค่ะ อาชีพคุณทหารนั่นเอง คุณทหารนะคะ มีหน้าที่ป้องกันประเทศชาติ เขาถึงบอกว่าทหารคือรั้วของชาตินะคะ ที่ทำงานของทหารเด็กๆ รู้ไหมคะทำงานที่ไหนที่มีรถถังใหญ่ ๆ เลย ก็คือเป็นค่ายทหารนั่นเองนะคะ
ค่ะอาชีพต่อไปนะคะก็คือคุณบุรุษไปรษณีย์นะคะ หน้าที่ของเขานะคะก็คือส่งจดหมายส่งพัสดุนะคะ ไปยังที่ต่างๆนะคะ ที่มีการจ่ายหน้าซองไว้นะคะ ก็เขาก็จะไปส่งของให้กับเรานะคะ สถานที่ทำงานของเขาเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเขาต้องอยู่ที่ที่ทำการไปรษณีย์นะคะ ซึ่งเวลาเราจะไปส่งของต่างๆเนี่ยเราต้องไปที่ทำการไปรษณีย์ก่อนค่ะ
ต่อมานะคะเป็นอาชีพชาวนาเด็กๆเด็กๆรู้ไหมคะว่าอาชีพชาวนาเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรคะใช่แล้วอาชีพของชาวนาก็คือปลูกข้าวให้กับพวกเรารับประทานนั่นเองนะคะ และเด็กๆรู้ไหมว่าที่ทำงานของชาวนาเนี่ยอยู่ที่ไหน ใช่แล้วอยู่ที่ทุ่งนานะคะ
ค่ะอาชีพต่อมานะคะก็คืออาชีพพ่อครัวนะคะหรือเชฟนะคะ หน้าที่ของเขาก็คือปรุงอาหารนะคะ ให้มีรสชาติอร่อยนะคะ ถูกปากของพวกเรานะคะในการรับประทานนะคะ สถานที่ทำงานของเขาก็คืออยู่ในห้องครัวนะคะภัตตาคารต่างๆ ก็จะต้องมีห้องครัวสำหรับเชฟของเราเช่นเดียวกันค่ะ
และต่อมานะคะ เป็นอาชีพที่หลาย ๆ คนก็อยากเป็นนะคะ เวลาเกิดไฟไหม้จะต้องมีใครมาคะนักดับเพลิงนั่นเองนะคะ หน้าที่ของนักดับเพลิงก็คือ เวลาเกิดเหตุไฟไหม้ที่ไหน นักดับเพลิงก็ต้องไปช่วยกันดับไฟนะคะ และสถานที่ทำงานประจำของนักดับเพลิงก็คือ สถานีดับเพลิงนั่นเองนะคะ จะมีเป็นสีอะไรคะสีส้มๆแล้วก็จะมีรถอะไรจอดอยู่หน้าที่ทำงานคะรถดับเพลิงนั่นเอง
ค่ะและอาชีพสุดท้ายนะคะก็คือแอร์โฮสเตสนะคะแอร์โฮสเตสนะคะก็มีหน้าที่บริการนะคะ บนเครื่องบินนะคะ คอยเสิร์ฟอาหารนะคะ คอยดูแลความเรียบร้อยของที่นั่งของผู้โดยสารแต่ละคนนะคะ ว่ามีการคาดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ ปิดโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็คอยมาเสิร์ฟอาหารมาสอบถามเราว่าต้องการอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสถานที่ทำงานของเขาอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อยู่บนเครื่องบินเท่านั้นค่ะสถานที่ทำงานของแอร์โฮสเตสนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูติ๊ดและคุณครูอายนะคะ ก็มาบอกเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่และสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพไปแล้วนะคะ ครั้งต่อไปเราจะมาเจอกันในหน่วยไหนเด็กๆต้องรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย